REDDIT แนะนักลงทุนช้อนซื้อเหรียญคริปโตสวนกระแสโซเชียลมีเดียอื่นๆ ผู้ใช้งาน REDDIT แนะนำให้นักลงทุนช้อนซื้อบิตคอยน์ตอนที่ราคากำลังร่วงดิ่ง ในขณะที่ผู้ใช้งานแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นนั้นยังมองว่าบิตคอยน์ยังอยู่ในช่วงขาลง และยังมีท่าทีที่ลังเล ตามข้อมูลบริษัทวิเคราะห์ของ Santiment เผยให้เห็นถึงความแตกต่างของแต่ละแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของราคาบิตคอยน์ล่าสุด ในขณะที่ไม่นานมานี้ราคาบิตคอยน์นั้นร่วงแตะระดับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ ผู้ใช้งาน Telegram ส่วนใหญ่นั้นมีมุมมองเกี่ยวกับบิตคอยน์อยู่ในช่วงขาลง ส่วนแพลตฟอร์ม X นั้นก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกัน แม้ปริมาณโซเชียลมีเดียในช่วงนี้จะไม่ค่อยแตกต่างกันนัก แต่ในขณะที่ REDDIT นั้นเหมือนจะอยู่คนละขั้วกับ Telegram และผู้ใช้งานแพลตฟอร์ม X เพราะบน REDDIT มีกระแสให้ช้อนซื้อบิตคอยน์ในช่วงราคาที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งในปัจจุบันนี้ราคาบิตคอยน์นั้นอยู่ที่ระดับ สี่หมื่นสองร้อย ดอลลาร์ ลดลงมามากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขอบคุณข้อมูลจากสยามบล็อกเชน ติดตามข่าวสารการลงทุนได้ที่นี่ Investor Network